ปรากฏว่าไอ้นี่ได้ทองไปก็ไปซ่อนไว้ในป่าตรงทางน้ำไหล
ครับ
หลังเขา เอาหินที่วางในน้ำง้างออกแล้วเอาทองวางแล้วก็หินทับ นี่ขนาดไปเนี่ยต้องให้มันนั่งหลังเลยครับนะ
ครับ
นั่งหลังมือใส่กุญแจมือไปเนี่ยกันมันเราก็ต้องนั่งดูมันตลอดทางดูก็จะ
นั่งกลับไประแวงไปมันปลดกุญแจออกยังว่าอะไรเงี้ย
ไม่ได้เลยไม่ได้อันตราย
โอ้โหถือว่าเป็นภารกิจเสี่ยงนะแล้วก็ได้ของกลางกลับมาเพียบเลย
เสี่ยง ของกลางไม่ใช่น้อยเต็มโต๊ะเลย เต็มโต๊ะเลย
ครับ
นั่นแหละตอนแรกก็เนี่ยถ้าไม่วันถ้าไม่กล่อมมันจริงๆก็จะไม่ได้จะไม่ฮีโร่แหละ
ครับ
นั่นเป็นคือเป็นของกลางที่เป็นสองถุงสุดท้าย
ครับ
แต่มันไปเก็บไปได้ตามป่าตามเขาตามหลืบตามไร่นาสวนที่มันไปฝังก็สไตล์มันฝังอย่างเนี้ย
ครับ
เสารั้วคันนาอย่างเงี้ยมันก็เอาเสารั้วออกเสาผุออก แล้วก็ขยายหลุมให้กว้างหน่อย
ครับ
แล้วก็ เอาถุงเพชรไว้ข้างในแล้วก็เอาเสาอัดไปในบ่อดินเด็กเนี้ยในหลุมอะ
ครับ
ใครก็ไม่รู้
อ่า
แต่มันต้องพาไปชี้เอง
ครับ
หลายที่
ก็เพราะโดยจริงๆแล้ว
แบบ
ที่บอกว่าท่านเจริญเนี่ยเป็นคนที่ชอบ ไม่ชอบซ้อม
ไม่
ชอบอย่างเงี้ยชอบ
ชอบ
ใช้จิตวิทยาในการสอบสวน
ใช้ จิตวิทยาคุยกับมัน
ครับ
ใช้จิตวิทยาคุยกับมันแล้วก็คุยกันด้วยต้องเก่งเรื่องวาทศิลป์
ครับ
ศิลปะการพูดโน้มน้าวยังไงให้มันเกิดความเชื่อมั่นในตัวเรา พูดยังไงให้มันเชื่อถือในตัวเราว่ามันคุยกับเราแล้วเราเป็นที่พึ่งมันได้
ครับ ครับ
ไม่ว่ามึงจะติดคุกติดตาราง กูก็ไม่ทิ้งมึงเนี่ยเดี๋ยวดูแลกันไป
ครับ ครับ
กูจะไปเยี่ยมไปหามึง ต้องให้ความหวังกับมันเยอะๆเพราะคนเวลานั้นมันก็เหมือนกับมันอยู่ในภวังค์
ครับ ใช่ฮะ
กูจะตายไหมกูจะติดคุกไหมจะเป็นยังไงครอบครัวกูจะเป็นยังไง
ครับ
แล้วยิ่งไปเจอไอ้พวก มี
มือซ้อมเข้า
ไอ้โดนซ้อมมันก็มันบางคนมันไม่พูดอ่ะ
ครับ
อย่างเกรียงไกรนี่ไม่พูดเลยอึดอึดเหลือเกินเลยโอ้โหก็จะกล่อมก็ได้
ครับ
คราวนี้ไอ้พวกโดนซ้อมไปมากๆไปก็เตะก็ตบตีเข่าบ้างอะไรบ้างถุงคลุมหัวบ้างอย่าง <laughs> คือตะโชเลยเน
ครับ
ี่ยพี่ว่ามันเกินเหตุไปแล้ว
อืม
คนจริงๆถ้าเรา ใช้จิตวิทยาคุยกับมันดีๆนะ
ครับ
หลายต่อหลายคดีนะ ออกมาจากพี่ทั้งนั้นนะหลายต่อหลายคดี
ครับ
ถามตำรวจชุดสืบของนครสวรรค์พวกกองปราบดูชุดสืบภาคดู
ครับ
ว่าเวลาสอบเนี่ย
มาจากพี่เลินนี่แหละ
เขาจะถามหาพี่ว่าให้พี่เลิศมาช่วยสอบมาช่วยคุยหน่อยช่วยกล่อม
ครับ ครับ
แล้วก็มันเหมือนก็เล่นหนังอะ ตัวโอ๊ตเข้าไปคุยก็โอ๊ตเล่นบทโหดหน่อย
ครับ
ตบหัวตบหน้าแล้วอะไรไปก็ว่าไป ให้ขวัญมันฝ่อให้ใจมันฝ่อกูจะโดนใครต่อไปแล้วแต่เวลานี้นี่กูโดนตบแล้วเดี๋ยวกูโดนเตะแล้วอะไรประมาณเนี้ยมาก่อนเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ก็พอถึงบทพี่ไปเนี่ยบทพระเอก โอ๊ตเป็นตัวโกงเงี้ยไปพี่ไปพระเอกโอ้ยเรื่องแกโอ้อะไรอะไรก็
ครับ
ไม่ต้องไม่เอาไม่คุยกันดีๆอะไรเรียกมาคุยกับเรา พอมาคุยกับเราเราดูตามันแรงๆเริ่มละมันมีความรู้สึกว่ามัน
ครับ สำนึกผิดแหละ
สำนึกผิดหรือว่ามันดีใจที่มันมาเจอคนอย่างเรา
ครับ
เรื่องจริงครับเรื่องจริงหลายคดีผมพูดได้หมดเลยเป็นสิบสิบคดีนะ คดีปล้นทองที่ตะคีคดีขว้างระเบิดเขาที่หนองกรดนี่ คดีฆ่าไอ้ ผู้ใหญ่ทอนนี่ทั้งนั้นคนเดียวคุยกันด้วยปากเปล่าทั้งนั้นเลย
ครับ
รับหมด
เอ๊ะคดีขว้างระเบิดมันเป็นคดีอะไรครับท่าน
เล่าสู่กันฟังเฉยๆ
อ่า
เล่าสู่กันฟังได้คดีนี่ก็หลายปีละ ที่หนองกดเนี่ยหนองกดบรรพต
ครับ
มันมาจาก แค่ ไอ้ผู้ต้องหาคนขว้างระเบิดเนี่ย มันจะมาเปิดร้านปะยาง
ครับ
แต่ไอ้ของเก่าเขามาเช่าอยู่เนี่ยเขาปะยางอยู่แล้ว
ครับ
อีตรงนั้นน่ะมันรถ10 ล้อรถพ่วงแล้วมันจะจอดปะยางแล้วมันก็จะมีการแอบดูดน้ำมันเอามาขายกันอะไรกันนี่ไง
อ่าครับ
ของรถบรรทุกกันนะ
ครับ
คราวนี้ไอ้นี่มันมาจากไหนก็ไม่รู้แต่อาศัยว่ามันเป็นหลานเจ้าของโกดังหลานเจ้าของโรงสีตรงนั้นเป็นเหลนเป็นหลานเนี่ย
มีแบ็คอยู่
ก็พยายามจะมาขอร้องให้นี่ให้ไอ้นี่ออกไปมันจะทำเองอย่างนี้
อ๋อ
พอไอ้นี่ก็ไม่ยอมออกมันบอกพอผมก็จ่ายค่าเช่าทุกเดือนทุกเดือนผมไม่ได้เสียหายอะไรมันก็อยู่3 คนแม่ลูก
ครับ
เมียมันคนหนึ่งแล้วลูกก็ยังตัวน้อยๆลูกตอนนั้นก็สัก3 ขวบเล็กๆอยู่เลย
ครับ
ไม่ฟังเลยไอ้นี่วางแผนไปหาระเบิดลูกเกี้ยงมาเลย เขาไอ้นั่นเขานอนกันเขานอนก็เปิดหน้าต่างนอนพัดลมตัวหนึ่งใช่ไหม
อย่าบอกนะสามพ่อลูกนั่นน่ะโอ้โห
ห้องเดียวหย่อนลงไปตุ้มเละเป็นโจ๊กนะจริง
ทั้งสามเลยเหรอฮะ
ตายหมด
โอ้โห
ใส่เสยกระเด็นหัวสงสาร ไปเราไปดูนี่กลิ่นเลือดขาวคุ้งหมดอ่ะ
อือหือ
นี่คือความโหดของมันที่มันผิดมนุษย์ แค่เนี้ย
ปมแค่นี้นะแรงจูงใจแค่นี้
แค่จะเปิดร้านปะยางแข่งกันเนี่ย
โอ้ เขาต้องสามชีวิต
เอามันมาตั้งนานเอามันมาตั้ง3 วันตอนนั้นนะ
ครับ
เอามากักตัวมาสอบกันแล้ว มันก็ไม่รับ เนี่ยไปถามใครดูก็จะรู้ <laughs> พี่เอาพี่แต่พี่ฟังนะ
ครับ
หรือว่า พอถามอะไรไปพี่ก็จะแอบฟังบางทีก็ต้องเลคเชอร์เก็บ
ว่ามันคุยเรื่องอะไรไปแล้วบ้างไง
คุยจะไม่ถามซ้ำมันเพราะไม่มีประโยชน์หาข้อมูลใหม่
ครับ
พอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ เรียกมาคุยส่วนตัวอย่างนี้แหละ ขอคุยปิดห้องคุยส่วนตัว คุยก็คุยกันแล้วก็บอกแล้วก็พูดภาษาพี่อย่างนี้แหละ
ครับ
พี่ก็พูดสไตล์มันไม่รู้เป็นยังไงไปพูดทีไรมันก็อ่อนปวกเปียกทุกที
ครับ
บอกเฮ้ย จำได้มันเชื่อไอ้เลยเชื่อไอ้โก้ไอ้โก้ไอ้โก้เฮ้ยมึง เชื่อกูเถอะอะไรเงี้ยก็บอกว่ามันติดคุกไม่เป็นไรรับสารภาพไป แล้วทำไปด้วยบันดาลโทสะแล้วก็ว่าไป ก็โม้มันไปอ่ะติดคุกอาจจะเขาอาจจะตัดสิน20
ครับ
ปี
ครับ
ตัดสิน20 ปีศาลตัดสิน20 ปีมึงก็รับสารภาพกลางศาลรับสารภาพทุกอย่าง
ครับ
มึงได้ลดโทษครึ่งแล้วเหลือ10 ปี
ครับ
10 ปีมึงเข้าอยู่ในเรือนจำอยู่ในคุก มึงเชื่อกูไหมมึงได้ติดจริงๆไม่เกิน5 ปีหรอก
ใช่ฮะ
ทำความดีบ้างอะไรบ้างไป ก็เห็นทุกคนก็โดนเขาฆ่าคนตายมาก็ติดคุกไม่เกิน3ปีก็
จริงๆก็ไม่ได้โม้ครับมันก็เป็นอย่างนั้นจริงอ่ะ
3 ปี
ก็เห็นไหมข่าวข่มขืนออกมาฆ่าคนก็บอกอ้าวเพิ่งติดไปออกมาแล้วเหรอไปเช็คจริงๆติดไม่เกิน7
อ๋อแล้วเนี่ยก็
ปีด้วยซ้ำไป
นี่ ก็ถึงบอกว่าโทษเรามันอ่อน
ครับ
แล้วก็ทำให้คนนี้ออกมาก็มาเหิมเกริมมาฆ่าอีกแต่ไอ้โก้เนี่ย ก็มาใช้วิธีการหลอก ก็แต่พี่พูดกับมันจนกระทั่งมันอั้นแล้วไง
ครับ
มันอั้นแล้วอะบอกเฮ้ย พี่ใช้คำพูดมึงกูก็มันไง
ครับ
กูรู้มึงอยากจะคุยแล้วก็กูพูดกัน เวลาคุยกับพี่เนี่ย ก็เวลาคุยกับพี่ตาต้องมองพี่ดิ อย่าไปก้มหน้าดูโต๊ะไม่ต้องไปดูหรอก
ครับ
โต๊ะไม่มีอะไร พี่ก็ใช้วิธีการมือยาวหน่อยตัวสูงตบ ให้หน้ามันชา
โอ้
ให้หน้ามันชามันโดยที่มันกำลังอยู่ในภวังค์ดู
ครับครับ
ใช่ไหมล่ะมึงจริงหรือเปล่ามึงไปทำจริงไหมมึงไปก็ใคร ไม่ก็ไม่ก็นั่งก้มหน้า
เขาตื้อแล้ว
พอเราสั่งหลายครั้งแล้วเวลาคุยก็ตาต้องมองกัน
ครับ
พอไม่มองก็ตบมือตบเปี้ย ก็คุยกันดีๆตอนหลังก็บอก เราก็บอกว่ารู้มึงจะพูดอะไรกูฟัง เอาอย่างนี้ กูรู้แล้วล่ะมึงแน่นอนอยู่แล้ว มึงไปหาเจ้านายกูท่านสมพงษ์คงเพชรศักดิ์อยู่ห้องนู้น
โอ้โหเจอลูกพี่ใหญ่
นั่งอยู่ห้องนู้น ท่านสมพงษ์ยังไม่รู้เลยว่าเราคุยกับมันเนี่ย มันกึ่งสารภาพแล้ว
ครับ
บอกคนคนนี้เนี่ยจะบอกกับมึงว่า ติดมากติดน้อย
ครับจะบอกข้อกฎหมายให้
ดีไม่ จะพูดข้อกฎหมายให้แล้วก็รับเข้าไปเลย
ครับ
โอเคไหมโก โอเคครับพี่โอเคครับพี่แล้วพี่จะไม่ถามอะไรมันเลยนะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นมันไงใช่ไหม
ครับ ครับ
บอกรายละเอียดกูไม่ถามมึงไปเล่ารายละเอียดให้เจ้านายกูฟัง มันก็ไปเล่าให้ท่านสมพงษ์ฟัง
ครับ
นายพงษ์บอกอะไรวะเลิน รับแล้วรับแล้วยก ก็รู้ละรู้ละ ส่งเสียงกัน
ครับ
มันก็เดินเข้าไปในห้องนั้น เพราะงั้นก็ เขาก็บอกกับ พี่เลินเขาให้ผมมาคุยกับเจ้านายครับว่างั้น
ครับ
แล้วตัวมึงยังไงล่ะโก้ว่างั้นนายก็ถาม ผมรับแล้วครับรับกับพี่เลินแล้ว
อืม
ผมจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟัง เนี่ย
ครับ
ใครก็จะรู้คนตำรวจนั่งฟังกันเต็มห้องไป10 คนนะชุดสืบอะ
ครับ
ชุดภาคชุดกองปราบเข้ามากันอยู่กันเต็มหมดเขาก็เนี่ยแต่เราก็อาสาต้องคุยพี่ต้องคุย
วันนั้นกี่ชั่วโมงวันนั้น
พี่คุยกับมันไม่ถึงชั่วโมงแป๊บเดียวแป๊บเดียวคุยไม่ถึง
แป๊บเดียวเนาะ มีเกรียงไกรนานสุดใช่ไหม
เกียงไก่นี่ทั้งเมาด้วยคุยกับมันจนลิ้นพันเลย
<laughs> ต้องจังเล่าแล้วคุยกันแล้วเล่าเป็นแบนกันแล้วก็จะ
ชน
ชนแล้วชนอีก
แล้วมันกินเก่งอะไอ้เกียงไก่อะ
ครับ
มันกินได้ เหล้าไม่ผสมโซดา
ครับโอ้ยเพียวเลยโอ
เพียวๆยก้ปุ๊บยกเราต้องผสมบางๆจะกูเมาเยอะ
อ่ะสรุปแล้วเขาสารภาพแรงจูงใจบ้างฮะเดี๋ยวจะข้ามระเบิดไปก่อน
เรื่องระเบิดใช่ไหมเอาแรงจูงใจก็บอกตรงก็เรื่องนี้แหละเรื่องที่ผมคือมันไปทำงานที่กรุงเทพมาแล้วมันตกงาน
ใช่ฮะ นั่นแหละแค่นั้นเอง ครับ
มันก็อยากจะมาทำร้านมันซึ่งมันไม่ได้มีความรู้ความสามารถเรื่องการปะยางถอดยางเลยนะต้องเก่งนะ
ครับ
ต้องถอดล้อถอดอะไรได้เนี่ยอันนี้ไม่ละจะไปขอเขาทำจะไปขอห้องตรงเนี้ยว่างั้นนะ
อืม คงจะมีธุรกิจอื่น
คราวนี้มันก็ไอ้ตรงนั้นมันก็จะมีขายยาบ้าด้วย
น้ำมันอ๋อครับ
ขายยาม่าขายยาบ้าด้วยขายพวก10 ล้อประมาณนั้นแล้วก็เอาน้ำมัน
ครับ
รับซื้อน้ำมันเถื่อน
ครับ
น้ำมันมันไม่เถื่อนแล้วน้ำมันที่ไอ้โชเฟอร์ถอด
มันดูดออกมา
ดูออกมาเนี่ย
ครับ
นั่นแหละก็ไปขายต่อกัน แต่ตรงนั้นทางมันดีมันโค้งรถ10 ล้อมันพักจอดได้ยาวไง
ครับ
หลายทางมันดีไง
มันเป็นจุดจอดของต้องมารวมตรงนั้นอยู่แล้ว
ใช่กลางคืนก็มีมาม่าขายมีหมูสับขายมันก็เล่าให้ฟังไอ้คนเก่าอะนะไอ้เนี่ยมันก็เล่าให้ฟัง
ครับ
ผมก็อยากจะมีรายได้มั่งแต่ผมก็บอกเขาให้ไปหาที่อื่นทำเขาไม่ไป
ครับ
ผมเขาก็รู้ว่าผมเป็นหลานเจ้าของโกดังลุงศรีเนี่ย
ครับ
เฮีย เจียเฮียเจียเฮียเจีย เฮียเจียเฮียเจียเฮียเจียเจ้าของลุงศรีนะเขาก็เล่าบอกทำนิสัยอย่างนี้มันก็ไม่เป็นไรเอาละรับสารภาพไปติดคุกเรื่องนี้ก็คือที่มาที่ไปของทำไมต้องฆ่าเพื่ออะไร
ครับ ครับ
มันไม่
แต่โหดโหดไปนะ
รู้ว่าบาปบุญคุณโทษคืออะไร
ครับจริงๆ
รู้อย่างเดี ยวว่ากูต้องได้กูต้องได้
จริงๆยิงผู้ชายคุณพ่อเขาคนเดียวก็พอแล้วลูกเมียเขาต้องออกแล้วโอ้โหอันนี้สาม
นอนก็นอนกันอะลูกยังนอนดูดนมอยู่เลยมั้ง
โอ้โห
ลูกยังเล็กอยู่อะ
อันนี้โหดไป
ความรู้สึกของเราเป็นอย่างนั้นนะว่ามันไม่น่าจะ
ครับ
ไปรุนแรงขนาดนั้นเข้าไปดูคือทำ ชิ้นส่วนเต็มเลยแล้วห้องมันแคบๆอะห้องนอนอะเขาแค่ซุกหัวนอน
ครับ
ซุกหัวนอน กลางมุ้งเลยนะกลางมุ้งมุ้งมันกระจายหมด <laughs> ลงแล้วลูกเกี้ยง M26 อ่ะปล่อยลงไปตึ้มบึ้มมันลูกละเอียดอ่ะ
ครับ ครับ
เป็นดาวกระจายเลยไม่เหลือไม่รอด
เดี๋ยวก่อนจะไปคดีใหญ่ๆเมื่อกี้ท่านพูดมาอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านบอกว่าสอบปากคำที่เขาตามท่านมาสอบ อะไรยิงผู้ใหญ่หรือยิงกำนันนะเมื่อกี้
ผู้ใหญ่ทอน
อภิยตอนอันนั้นเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็ยังอยู่ใน YouTube อยู่แล้วอยู่ผู้ใหญ่ทอนก็อยู่เนี่ยตรงบึงเสนาท
ครับ ครับ
เลยนี่ไปหน่อยไม่กี่กิโล
เกิดอะไรขึ้นครับทีนี้
ผู้ใหญ่ทอนนี่ก็ ผู้ใหญ่ทอนก็ เป็นเนี่ยเขาไปเก็บเขาเป็นตัวแทนเก็บเงินกองทุนหมู่บ้าน
ครับ
เงินล้านอะเงินล้านอะเขาก็จะ ถึงเวลาเขาก็ไปเก็บมาทีจะได้เงินมาก็ประมาณ 7-8 แสน
ครับ
แล้วก็มาก็ บ้านก็เป็น บ้านนอกกันนะ
ครับ
ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมาได้เงินมาก็มาใส่ เอาขัน ลูมิเนียมอยู่ในตู้โชว์
ครับ
ก็ตังไว้นะเต็มขัน คราวนี้ ไอ้ผู้ชายคนนี้ก็เป็นทหารอยู่ในค่าย
ครับ
ชื่อไอ้โน้ตไอ้มันอมนัสไม่ใช่โน้ตอนัท อยู่ในค่าย ก็ไปชอบกับลูกสาว
ผู้ใหญ่
เพียทร
ครับ
ไปชอบไปจีบไปนั่งคุยกันเลยก็เห็นผู้ใหญ่ทรก็อันนี้ไม่เป็นไรก็มาชอบลูกสาวก็คงจะเป็นว่าที่ลูกเขยกูแหละอะไรประมาณนี้
ครับ
ก็เห็นผู้ใหญ่ทรมาทีแรกก็ตังมาใส่ในนี่เป็นตรงนี้ใช่ไหม
อืม
สุดท้าย ก็ ระหว่างที่ เอาผู้ใหญ่ทรไปเอาเงินมาจะกลับบ้านเนี่ย ไอ้นี่ก็มารอกลางทางเลย
เขารู้ความเคลื่อนไหวไงใช่ไหมว่าวันนี้ไปเก็บเงินมาแล้ว
รู้แล้ว เก็บเงินมาแล้วผู้ใหญ่ทรได้เงินมาแล้วแต่เพราะว่าเงินได้มาก็ต้องไว้ในบ้านนะแทนที่มันฉลาดนิดเดียวว่าอย่างไงเดี๋ยวกูลักเอาก็ได้ในบ้าน
ครับ ใช่
ไม่ละนี่จอดกลางทางจะขอขึ้นรถกลับบ้านด้วย
ครับ
จะไปบ้านใช่ไหมจะไปหาแฟน
ครับ
ไอ้ทหารคนเนี้ย ก็ยิงผู้ใหญ่ทรในรถเลย รถกระบะรถนิสสันสีส้มนอนคอห้อย
อืม
ถึงไอ้สะพานมาอยู่ละ
ครับ
นั่นแหละ ก็มารู้ทีหลังว่าเป็นไอ้นี่ยิง ด้วยปืนลูกซอง
ครับ เดี๋ยวนั่งด้วยกันอย่างเงี้ยระยะอย่างนี้เลยป่ะ
ก็เปิดประตูจะขอขึ้นไปนั่งกับเขาอ่ะ
อ๋อใส่เลย
เปิดประตูเขาเอาจะกลับบ้านแล้วไปด้วยพ่อไปด้วยไปด้วยก็เปิดประตูให้นั่งจอดรถให้นั่ง พอนั่งเขาก็ชักปืนยิงเลย
โอ้
ยิงแล้วก็เอาเงินไป ตอนนั้นเก็บเงินมาได้เขาเก็บเงินได้มา 400,000 400,000ก็โกก็จะ
ครับ
ก็เอามากักสอบกันที่ห้องสืบจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
ครับ
สอบกันอยู่ข้ามวันข้ามคืนอ่ะ
สุดท้ายตามพี่เลิน
ก็พี่พระเอก
มา
บทจบทุกทีอ่ะ
มาเอสเบนขี่ม้าขาวมาอีกแล้ว
ก็เรียกตบจูบตบจูบ ตบจูบตบจูบตบเพี้ยเลยเหมือนกันตบไปเหมือนกันมันคงไม่มาโวยวายกับเราหรอก
ครับ ครับ
ก็ใช้อย่างเงี้ยคนเรา จะสังเกตดูง่ายๆไอ้ผู้ต้องหาเนี่ยทำก็ทำผิดมาเนี่ย ตาจะไม่คุยกับเราอย่างโอ๊คก็พี่ต้องคุยต้องดูตากันตลอด
ครับ ครับ
แต่นี่ไม่ถ้า คุยตาตก
อืม
พอตาตกพวดเลย
ครับ
ตบให้ได้เอาสูตรที่ไปใช้ได้หมด แต่อย่าไปตบแรงนะตบให้มันชาให้มันสะดุ้ง
จริงๆแรงจูงใจสองคดีเนี่ยผมว่าแรงจูงใจแย่มากเลยนะคดีแรกก็แค่ต้องการที่เนี่ยจริงๆคุณจะยิงพ่อเขาแทงเขาคนเดียวลูกเมียเขาก็ต้องย้ายออกโดยปริยาย
โอ้นี่ฆ่าหมดบ้านเลย
แต่คดีนี้พ่อเขา
เป็นพ่
เอาเงินมาเก็บเนี่ย
อแฟนเลยนะ
แล้วกลางคืนคุณก็รู้ว่าบ้านมันเข้าตรงไหนก็ปีนมาให้ลูกน้องคุณเด็กขี้ยามาลักไปกันเนี่ยคุณก็
ใช่
ไม่รู้ไม่เห็นใช่ไหมโอ้ต้องมายิงเงินเงินมัน แรงจูงใจมันน้อยมากอะคดีพวกนี้
คือ ตัวมันเองเนี่ย ตัวไอ้ผู้ใหญ่ทอนเองเนี่ย มันเป็นคนที่ ชาวบ้านรักใคร่
ครับ
พอชาวบ้านรักใคร่ปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าใครจะมาฆ่าจะมาแกล้งมัน
ไม่ได้ระวังตัว
ไม่ได้ระวังตัว
ครับท่านรับก่อนก็ได้ตัดต่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ระวังตัวแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไอ้ลูกเขยไอ้ว่าที่ลูกเขยเนี่ย ก็มากินข้าวบ้านมาอะไรก็เหมือนคนในบ้านน่ะ
ครับก็แฟนลูกอ่ะใครจะไปคิดอะไร
แฟนลูกอ่ะแต่ยังเพียงแต่ว่ายังไม่ได้อยู่กินกันเป็นคบหากันอะไรเงี้ย
ครับ แล้วเป็นทหารด้วยอ่ะก็ดูอนาคต
ตั้งแต่สุดท้ายก็มาโบกรถขึ้นกลางทางเนี่ย
อืม
หัวค่ำนะ
ครับ
สลัวสลัวเนี่ยสลัวสลัวสัก6 โมงเนี่ย6 โมงเย็นเริ่มจะมืดแล้วนั่นแหละก็สุดท้ายก็
ครับ
ยิงเลย เนี่ยก็ด้วยแค่เงินจำนวนเนี้ย
ครับ
แล้วยิงเข้าตายแล้วก็ ไอ้เนี่ย ไอ้นัทเนี่ยพี่คุยก็มันเรื่อง ล้วงมันเรื่องมาถามคนข้างบ้าน
ครับ
ไอ้เนี่ยเลี้ยงหลานสาวอยู่
ครับ
หลานสาวก็ทัก3 ขวบ ประมาณเนี้ย
ครับ
2 ขวบ 3 ขวบกำลังไปโรงเรียน ป้อนข้าวเองให้หลานเวลามาอยู่บ้านเนี่ยก่อนจะไปเข้าเรียนเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ป้อนข้าวให้แต่งตัวให้ใส่กระโปรงให้หลานให้แล้วก็เอาขึ้นรถไปส่งโรงเรียน
ครับ
มันเป็นคนคือพี่สาวมัน พี่สาวมันไม่อยู่พี่สาวมันก็แยกกับแฟนพี่เขยมันพี่สาวก็
ครับ
ให้ไอ้นี่ไอ้นัทเนี่ย ก็ไอ้หลานมันนี่แม่มันเลี้ยงแม่นัทเลี้ยงแต่นัทรักหลานคนนี้มากอย่างเงี้ยก็ดูแลเองได้เงินได้ทองมาก็ซื้อมาให้ซื้อเสื้อผ้ามาให้หลานใจ
ครับ มาเปย์หลานเนี่ยแหละ
คุยเรื่องหลานกับมันเนี่ย ไอ้นัทไอ้ห่ามึงไม่รักหลานมึงเหรอ
ครับ
ถามแค่นี้ หลานมึงกำลังจะโตอะไรนี่3 ขวบแล้ว ถ้ามึงไม่ติดมึงไม่รับสารภาพมึงโทษมึงยาวนะ
ครับ
กว่ามึงจะออกมานี่เป็นสิบสิบปีหลานมึงเป็นสาวแล้วมึงไม่ห่วงมันเหรอวะอะไรอย่างงี้
ครับ
ก็พูดกับขนาดหมามันยังรักลูกมันนะ แล้วมึงถ้ามึงไม่ดูแลหลานมึงแล้วใครจะดูแล
ไปแทงใจดำเขาเลย
แทง ตาแดงอยู่เหมือนกันว่าตาพอตาแดง ก็รับ
ครับ
เขางงกันทั้งกองกำกับ
มาอีกแล้ว
ห้องสืบ เอาอีกแล้วจำเริญ
พี่เลิศมา
วรทองมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วแป๊บเดียวรับอีกแล้ว
ไอ้ตบจูบมาอีกแล้ว แม่งมันเป็นเรื่องจริงนะมัน <coughs> คือความรู้สึกของเราเราก็เนี่ยพยายามหาจุดอ่อนมัน
ครับ
ไอ้เนี่ยไอ้เหมือนกับไอ้คนที่ปล้นร้านทองที่ตะคีกันเหมือนกันไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้นี่ชีวิตคล้ายๆกับไอ้นัทเหมือนกัน
ครับ ทำไมเอาเงินไปให้ดูแลอะไร
ไอ้นั่นปล้นทองก็ต้องเท่าไหร่สี่ ทองเกือบ
ไอ้
400บาท
คดีนี้เนี่ยยังทันดังเหมือนกันนะคุ้นๆอยู่นะ
ตะคีนะตะคีนะที่ว่าไปถึงก็ยิงแล้วยิงแต่ยิงเขาไม่ตายแล้วยิงเขาเจ็บยิงคนขายทองอ่ะพอยิงก็กวาดทองไปเกือบ400
ครับครับ
บาทอ่ะทองอ่ะ ถุงเบ้อเร่อ
หนีไปกี่วันนั้นนานไหม
ไอ้นี่ก็มันไม่หนีมันไม่มีใครมันไม่มีใครรู้มันนะแต่มัน
อ๋อตีใช้ชีวิตปกติเลย
ปกติในตะคีแหละตลาดตะคีไปถามเรื่องร้านทองตรงเนินมันเขาเรียกตรงข้าไอ้ตรงสายรถไฟนะ
ครับ
ปรากฏว่าไอ้นี่ได้ทองไปก็ไปซ่อนไว้ในป่าตรงทางน้ำไหล
ครับ
หลังเขา เอาหินที่วางในน้ำง้างออกแล้วเอาทองวางแล้วก็หินทับ
ครับ
แล้วอีกกองนี่ก็ปืนวางไว้เอาหินทับ
อืม
เหมือนกันไอ้นี่โดนสอบ3 วัน 3 คืนไม่รับเงียบกิ๊บ
โทรตามพี่เลย
ไปแล้วพระเอกไปพี่ไปเอกตบจูบไปแล้วไปแต่อันนี้ไม่ต้องตบไม่ต้องอะไรก็มาเลย
ตบจูบไปอีกแล้ว ใช้เวลากี่ชั่วโมง ทำไมอ่ะ
คุยมันดีๆเรียกมาคุยปิดกติกาคุยต้องใช้สมาธิกับมันนะ
ครับ
หนึ่งอย่าไปคุยกันต่อหน้าคน
ครับ
ต่อหน้าตำรวจ มันผวัง
มันระแวง
ก็ในเมื่อก็กูโกหกไปแล้วอ่ะ
ครับ
มันเจอมึงกูมารับทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
คุยส่วนตัวเลย
ครับ
พี่ก็บอกว่าลูกน้องว่าเฮ้ยไอ้แบ็คไอ้เหลือเวลากูสอบมึงพยายามแอบฟังอย่าให้มันรู้ว่า มีคนฟังมันนั้นเดี๋ยวมันจะตกใจแล้วมันจะตื่น
ครับ
นั่งคุยกับมันดีๆอ่ะ คุยจบแล้ว
ครับ
ครับจะพาไปแล้วก็ลุกจากโต๊ะมาใส่กุญแจมากราบเท้าพี่เลย
โอ้
มากราบพี่ผมขอบคุณพี่มากเลยพี่พูดกับผมเนี่ยผม ยังไงผมก็ต้องยอมมาคืนแต่ผมขออะไรอย่างได้ไหมครับเหมือนกันนะ
ครับ
ขอแบ่งไว้ผมสัก50 บาทได้ไหมทอง
ออกจากคุกมาจะมาตั้งตัวเงี้ย
ขอทองใช้ขอ50 บาท
ครับ
ก็ต่อรองกันว่าเฮ้ยมึงเอา50 บาท เจ้าของเขาเสียหายเยอะ มึงเอาไป สัก20พอไหมละ20 บาท ตอนหลังก็มาต่อรองกันเหลือ30 บาท มาต่อกูจังเลย
<laughs> เหมือนซื้อขายกัน
ต่อเป็นขนมเลย เอาเราก็บอกเอา30ก็30เราอยากได้
ครับ
สุดท้ายก็ไปเอาของพากันไป ก็แบบเดียวก็ไอ้เกรียงไกรอ่ะครูขับรถ
ท่านไม่ใช่ลูกผู้ชาย
กูขับรถไม่เป็นว่า
เออ
ขับรถไม่เป็นเอาตำรวจไปละคนหนึ่ง งั้นตอนแรกก็บอกจะไปกับผม2 ต่อ 2ไงตอนแรกเราก็แกว่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเปรี้ยวแล้วเพราะทองมันอยู่ในป่าลึกอะใช่หลังเขาอะถ้ามึงไม่พากูไปเอาของกลางได้เราก็เอาอะไรไม่ได้เหมือนกัน
อ่า ใช่ใช่ ไปสู้ระหว่างทางขึ้นมาแล้วยุ่งเลย
ใช่ไหม ก็สุดท้ายก็ไปมันก็กล่อมกันไปค่อยขับรถธรรมดาธรรมดาไปนะ เราก็เอาไว้ โทรศัพท์เปิดโทรศัพท์แล้วก็คุยกับมัน
ครับ
คุยกับมันแล้วให้เสียงโทรศัพท์อ่ะ
ได้ยินพวกเราได้ยินด้วย
ดูกันทั่วถึงตรงนู้นตรงนี้เข้าตรงไหนว่าทางตรงนี้อ๋อตรงนี้มีพระองค์ใหญ่อยู่เข้าไปหลังวัดเลยไปหลังวัด ออกไปอีกประมาณสักไม่ถึง500 เมตรก็จะมีทางลับน้ำไหลอย่างเงี้ย
ครับ
หลังเขา ก็ไป เจอได้ทอง ทองก็อยู่ในถุงพี่ไม่เคยแกะทองออกจากถุงแม่อะไรไม่ต้องดูแล้วเพราะเรารู้แล้วมันไม่รั่วไม่ไหล
ครับ ถ้าพี่ไปดูไปแกะงานเข้าพี่นะถ้าหายขึ้นมาเนี่ย
หาย
งานเข้าพี่เลยนะ
นี่ขนาดไม่แกะยังเข้าเลยตอนแรกอะ
<laughs> ขนาดไม่แกะยังโดนเลย
ไม่แกะยังเข้าเท่าแก่ตัวเท่าแก่มาเองเลย
บอกไม่ครบใช่ไหม
บอกไม่ครบ
เห็นไหมล่ะ
ตัวแรกบอกไอ้เหี้ย บอกทองเขาหายไปประมาณ30-40 บาทเลย
นั่นไงเห็นไหมล่ะ
ที่ผายแล้วกูไอ้เหี้ยหนวดกุ้งกูก็ไม่จับ
<laughs> คือสวยอีก
หนวดกุ้งก็ไม่จับปรากฏว่า ลูกสาวเขาอะลูกสาวเจ้าของร้านทองเขาเป็นคนเขามีบัญชีคุมรหัส
ครับ ครับ
สร้อยเส้นนี้เขาอยู่รหัสอะไรอะไรเงี้ยเขามาตรวจเอง ป้าครบไม่เอา
โอ้
ครบแล้วเอ้านึกก็ป้านับแล้วมันขาดไปตั้งเกือบ30
เกือบแล้ว
บาท40 บาททั้งที่ไม่ได้ให้นั่นแม้แต่บาทเดียวเลยนะ
ใช่ฮะใช่
เส้น
ไม่ได้ไม่กล้าแกะเลยอ่ะมาจนถุงนั้นเลย
ไม่กล้าแกะ แล้วก็ต้องมากล่อมมันว่าไม่ของเราคืนเข้าไปเป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆเนี่ยนี่เรื่องจริงฮะเรื่องจริงผมสบายได้เลย
ครับ สุดท้ายท่านก็ไม่ใช่ลูกผู้ชายอีกแล้ว
มันก็ว่ามันบอก
ว่าอีกแล้ว
พี่เรือนไม่ใช่ลูกผู้ชาย โดนก็โดนจับโดน
<laughs> โดนอีกแล้ว บทเรียนจากของท่านผู้กำกับโจ้เนี่ย คือเราเข้าใจแล้วแหละเข้าใจข่าวแล้วแต่มันมีอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้อยากถามและสังคมอยากถามว่าเอ๊ะ วันที่เกิดเหตุเนี่ยบางทีลูกน้องนายดาบนายสิบอะไรที่เขาร้องไห้ออกทีวีว่าเขาไม่เกี่ยวเนี่ยผู้บังคับบัญชาทำเขาถ้าเขาไม่ทำเขาก็ต้องผิดทางวินัยแล้วเขาจะต้องทำไงอ่ะ
มันเป็น
เราทางออกนี้
เขาว่าเป็นลูกน้องเป็นลูกทีมอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่เป็นคนเก่งหรือว่าอะไรพวกนี้เป็นคนขับรถ เป็นคนหิ้วกระเป๋าตามนายเป็นอะไรไปอย่างนี้เพียง
แล้วเราจะทางออกเขาจะอยู่ตรงไหนครับในเมื่อเขา ผู้กำกับทำลูกพี่ทำแล้วผมยืนดูอยู่ผมไม่ได้ทำอ่ะ สวัสดีครับหากท่านใดสนใจเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการ โอ๊ค วีไอพี ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มสินค้าแบรนด์ต่างๆได้หมดเลยทุกชนิดนะครับยกเว้นเว็บพนันไม่รับนะครับท่านสามารถเอาสินค้ามาวางโปรโมทในรายการผมได้เลยนะครับติดต่อทาง ID Line นี้ได้เลยขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนรายการ โอ๊ค วีไอพี นะครับ